สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาทำ VBLOG อันแรกนะครับ ก็คือเออว่าเพิ่งได้ Bloggie มาใหม่ครับ ก็อยากจะลองดูว่าคุณภาพของเสียงของภาพเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ใช้ Kiss X อยู่ครับ เออว่าจริงๆแล้วก็ยังลังเลว่าจะใช้เป็น หกร้อย ดี ดีไหมครับ ก็มาดูดูนี่เราก็เน้นการถ่ายภาพนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูกับเลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ก่อนนะครับว่าภาพออกมาจะดีไหมนะครับอืม สวยครับ คมชัดเลยครับ ตามภาษาเลนส์ฟิกนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณครับ